บักหล่า จะเบิดหม่องนอนน่ะเนาะ ป๊าด พู้นน่ะ กล้าเฮ็ดเนาะ มานั่งอยู่โทรทัศน์แม่จั่งใด แหย่โทรทัศน์แม่จั่งใด ป๊าด บ่ได้ว่าโทรทัศน์แม่สิตกลงมาแตกเลยบ่ลูก หือ หือ หนูคือเฮ็ดกับแม่จั่งซี้ บักหล่า ลงมาเถาะแม่ โทรทัศน์แม่จะตก หนูนี่คือดื้อคักแท้ เบิดหม่องนอนแล้วบ่ลูก หือ เบิดแล้วบ่ลูกหม่องนอนลูก ป๊าด พู้นน่ะ ไปเลาะไสมาน้อ ผู้บ่าวมักเดาะกูนี่ หือ เห็นแต่ผู้สาวขาเดาะ นี่ผู้บ่าวขาเลาะเด้เนี่ย เลาะเมื่อยแล้วก็มาหานอนพู้นน่ะ หลับตา เมื่อยหลาย เมื่อยแท้ๆ บ่เคยมานอนเทิงนี้ก็มานอนเนาะลูกเนาะ โอ้ย พู้นน่ะ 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 หาว พู้นน่ะ ปะ พู้นน่ะ โอ้ย พอดี แม่นบ่ อ้อ ขี้เซาพร้อม พอดี พู้นน่ะ โอ้ สุดยอดแห่งความหาวเลย มา โอ้ ผู้บ่าวขาเลาะ แหย่โทรทัศน์แม่พู้นน่ะ เอาลำโพงแม่ได้มาหมุนนอน มาด เว้าแล้วจ่มให้แม่พู้นน่ะ ปากติงเงียกๆ ลำโพงแม่พู้นน่ะ ลง ลง ลงมา ลงมา โทรทัศน์แม่จะ โอ้ย พู้นน่ะ โทรทัศน์ฉัน ตกคักๆ บาดนี้ ตกคักๆ บาดนี้ ลงมา ลงมา ลงมาลูก ลงมาลูก โอ้ย คำแพงๆ ของแม่ คำแพงๆ โอ้ย พู้นน่ะ เอาลำโพงมาหมุนเป็นหมอน ป๊าด เบิดแนวสิเฮ็ดแล้วเนาะลูกเนาะ โอ้ย พินได้ลูกข่อย <laughs> ไปลงมาลูกมา ลงมาแพงๆ มา